กิ๊ฟ วิลาวัลย์ อภิญญาพงษ์ท้องแล้วจ้า สวัสดีครับมาพบกับช่างยอดเช่นเคยนะครับ ก่อนอื่นก็ขอแสดงความยินดีกับกิ๊ฟ วิลาวัลย์ อภิญญาพงษ์ก่อนนะครับ ที่มีลูกคนแรกได้เป็นผลสำเร็จนะครับ คือตั้งท้องคนแรกแล้วนะครับ วิลาวัลย์ได้เปิดเผยว่าวางแผนจะมีลูกตั้งแต่จบการแข่งขันโอลิมปิกเกม 2020 แล้วในรอบคัดเลือกนะครับ แต่ว่าด้วยอายุที่มากขึ้นทำให้มีลูกยาก แต่ก็ตั้งครรภ์โดยที่ไม่รู้ตัวในช่วงที่ไปแข่งขันสโมสรเอเชีย 2021 ทำให้แท้งไปเมื่อปลายปีที่แล้ว หลังจากนั้นก็ได้ปรึกษากับศูนย์เวชศาสตร์การเจริญพันธุ์ และได้รับคำแนะนำให้ใช้เทคโนโลยีเด็กหลอดแก้ว และการบำรุงตัวเองควบคู่ไปด้วยนะครับ กิ๊ฟ วิลาวัลย์ให้สัมภาษณ์ว่าตอนที่รู้ข่าวว่าตั้งท้องดีใจจนบรรยายไม่ถูก ขอบคุณทุกคนจริงๆค่ะที่ให้กำลังใจ ส่วนเรื่องลูกจะเป็นเพศชายหรือหญิงยังไม่ขอบอก และจะมีการจัดกิจกรรมร่วมกันกับแฟนคลับในภายหลัง ซึ่งวางแผนไว้ว่าหลังคลอด และลูกแข็งแรงอยากจะกลับมาเล่นวอลเลย์บอลอีกครั้งอย่างน้อยในระดับสโมสร และได้ปรึกษากับคุณหมอแล้ว และทางศูนย์มีเทคโนโลยีต่างๆ รองรับให้คำปรึกษา และยืนยันว่าจะกลับมาแข่งขันได้วิลาวัลย์กล่าวนะครับ อันนี้ก็เป็นบทสัมภาษณ์ของอดีตกัปตันทีมชาติไทยนะครับ กิ๊ฟ วิลาวัลย์ อภิญญาพงศ์นะครับ ก็ตั้งท้องลูกคนแรกได้เป็นผลสำเร็จนะครับ ก็ขอแสดงความยินดีอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้ช่างยอดก็มีข่าวอัปเดตเพียงเท่านี้นะครับ รบกวนฝากกดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารวอลเลย์บอลต่างๆที่ช่างยอดจะอัปเดตให้ฟังทุกวันนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ